ครับสวัสดีครับถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ที่ดินทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบสองไร่นะครับโดยประมาณ เป็นใบโฉนดกุดแดงนะครับติดถนนดำ มีเพื่อนบ้านรอบข้างนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ไป ทางนี้ก็จะไปอบตตำบลหนองปลิงนะครับประมาณ ห้ากิโลนะครับไม่เกินห้ากิโลนะครับ อบตหนองปลิงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นใบโฉนดกุดแดง เป็นซ่องใบโฉนด แปลงแรกนะครับยี่สิบไร่นะครับคือแปลงนี้เลยนะครับ แปลงที่ซ่องอยู่ด้านท้าย นะครับแปลงที่ซ่องอยู่ด้านท้ายนะครับ สี่สิบกว่าไร่นะครับ เป็นซ่องใบโฉนด ค่ายกแปลงนะครับซ่องใบโฉนด ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ด้านหน้าก็จะมีไฟฟ้านะครับแรงสูง มีคลองน้ำฝนนะครับมีคลองน้ำฝนฝั่งตรงข้ามของแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้นะครับใกล้โขลงนะครับตรงหน้าแปลงที่ดินก็จะมี ไฟฟ้าแสงสว่างนะครับในช่วงกลางคืน ที่ดินลักษณะ หน้านะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตร โดยประมาณนะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตร จากตรงที่ยืนนะครับไปยัน บ้านนะครับบ้านตรงนู้นเลยนะครับล่างซี่เขี้ยวกระเบื้องซี่ น้ำตาล ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย มีพื้นบ้านนะครับหน้าที่ดิน ก็คือจะอยู่ตรง เสาไฟและ แสงสว่างตรงนี้เลยนะครับ พยันนู้นเลยนะครับติดบ้านล่างนี้เลยนะฮะติดบ้านล่างนี้เลย นะครับตรงข้ามแปลงที่ดินฟากถนนดำนะครับก็จะมีเพื่อนบ้าน ที่ดินลักษณะของมันก็คือ ด้านหน้าจะเป็นที่นานะครับประมาณ ไม่เกินสามไร่นะครับไม่เกินสามไร่ ด้านท้ายก็จะเป็น ที่ดอนนะครับปลูกมันปลูกอ้อยได้สบาย ทุนท่านใดอยู่ในงบของท่านนะครับเจ็ดสิบสองไร่นะครับโดยประมาณติดถนนดำ ไร่ละหนึ่งแสน นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับเป็นใบโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ จับพิกัดมาได้เลยนะครับตำบลหนองปลิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี นี่คือพื้นบ้านนะครับหน้ากว้างนะครับ หน้าแปลงที่ดินก็จะลักษณะ ถนนโค้งๆหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่มาก มีเพื่อนบ้านนะครับด้านด้านซ้ายด้านฟ้ามีเพื่อนบ้านทั้งหมด ด้านซ้ายด้านฟ้ามีเพื่อนบ้านทั้งหมดนะครับนี่คือแปลงที่ดินของเรานะครับ ต่ำกว่าถนนไม่เกินสองเมตรนะฮะ ที่ดินจะต่ำกว่าถนนไม่เกินสองเมตรนะครับ ส่วนท่านใดสนใจอยู่ในงบของท่านนะครับเจ็ดสิบสองไร่นะครับ ย้ำว่าค่ายชน โฉนด กุดแดงนะครับ ค่ายยกแปลงนะครับไม่แบ่งนะครับแปลงนี้ไม่แบ่งค่ายนะครับ นี่คือเพื่อนบ้านนะครับฝั่งตรงข้ามของแปลงที่ดิน สิบสองไร่นะครับ ด้วยมาร์กเลยนะครับไปที่ดินนะครับไปอำเภอละฟันประมาณอ่าครับประมาณ สิบกิโลนะครับอำเภอละฟันนะครับ สิบสองกิโลนั้น จากเซ็นทรัลเวสได้ประมาณร้อยโลนะครับร้อยเกินร้อยห้าสิบโล ทุนท่านใดนะครับอยู่ในงบท่านจะซื้อเก็บเก็งกำไรหรือว่าตามพกน้องขนาดใหญ่ไว้ลูกหลานได้เลยที่ดินแปลงนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงเลย จากตัวผ่านประมาณหกสิบกิโล โอเคนะครับ